ครับตัวนี้เป็นล้อแม็กโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับเป็นแม็กฟอร์จูเนอร์
ครับ
แต่ส่วนรถเป็นรถ Prerunner นะครับไม่ใช่ฟอร์จูเนอร์นะครับมีหลายคนถามว่ารถโตโยต้าตัวสูงใส่แม็กฟอร์จูเนอร์ได้ไหม ใส่ได้นะครับใส่ได้
ได้ด้วย
ทีนี้ในเมื่อแม็กโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ใส่โตโยต้ารถกระบะคันนี้ได้นะครับอันนี้คือโตโยต้ากระบะนะส่วนคันนี้ก็โตโยต้ากระบะ อันนี้ก็โตโยต้าเหมือนกันนี่ก็โตโยต้าเหมือนกันแต่ใส่กันไม่ได้นะ
มีตัวเตี้ยใช่ไหม
ถูกต้องครับถ้าเป็นโตโยต้าตัวเตี้ยใส่ไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นน็อตล้อห้ารูนะครับ
มันห้าโล มันห้าโล อ่ามีหกโล
ส่วนตัวนี้เป็นโตโยต้าตัวสูงน็อตล้อหกรูนะครับ ซึ่งยางตัวนี้นะครับเป็นยางมอนเตอร์ลายใหม่นะครับซึ่งออกมาใหม่ตอนนี้ก็เริ่ม เป็นยอดนิยมสำหรับยางที่วัยรุ่นใช้กันเยอะเนื่องจากว่าหนึ่งคุณภาพดีสองราคาถูกนะครับแม็กก็สวยยางก็สวยครับ เอาล้อเก่ามาแลกซื้อจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับบอกเลยว่าถูกมากนะครับ แม็กเปล่าๆนะครับถ้าไปเบิกข้างนอกมาเลยนะเฉพาะแม็กสี่วงอยู่ สองหมื่น แม็กสี่วง สองหมื่น เพิ่มตังค์พันเดียว ได้ทั้งแม็กทั้งยาง มันมันมันคุ้มมากครับ
ครับ
มาที่นี่บอกเลยว่าคุ้ม นะครับแล้วทีนี้เราได้ของถูกใช่ไหมล่ะพอเราได้ของถูกปุ๊บแล้วเงินที่เราเหลือเราก็มาทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ก็คือผ้าเบรกหน้ามันหมด
ครับ
ผ้าเบรกหน้าสำคัญไหม
ทำ
สำคัญมากถ้าเบรกไม่อยู่ ไปชนกันขึ้นมา ค่าซ่อมรถแพงกว่าเปลี่ยนผ้าเบรก
ครับ อ่า
จริงไม่จริงครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราซื้อของได้ถูกปุ๊บเงินที่เราได้เหลือจากตัวถูกมาทำ ผ้าเบรกต่อให้มันเรียบร้อยจบที่นี่ที่เดียวนะครับ
ครับ
เป็นผ้าเบรกที่ดีมีคุณภาพผ้าเบรกหลายยี่ห้อเวลาใส่ไปแล้วใช้งานปุ๊บเป็นฝุ่นเกาะแดงเต็มไปหมดเลย แล้วพอล้างก็ไม่อยากจะออก ทำทำให้คนใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ แม่งแม็กก็สวยว่ะแต่พอมาใช้เบรกปุ๊บเบรกเป็นฝุ่น
ทำเลย
โอ้โหมันหมดอารมณ์เลย
ครับ
ช่างจันมีประสบการณ์ตรงนี้ก็เลยเลือกเอา ผ้าเบรกที่ดีมีคุณภาพมาให้ เอฟ ซี
ครับขอบคุณมาก
สินค้าดีไม่ดีอยู่ที่ช่างจัน
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่เจ้าของรถเลือก
ครับ
เพราะเจ้าของรถรู้แค่ว่าเอาของที่ดีใส่ให้ผมก็พอ
ครับ
แต่บางทีเจ้าของรถเลือกเอาแบบนั้นแบบนี้แต่พอจัดให้ตามที่ขอปุ๊บ พอใช้งานสักพักหนึ่งบอกว่ามันเป็นฝุ่นก็พี่เป็นคนเลือกเอง
ใช่
อ่าแล้วทำไมช่างจันไม่บอกผมเหรอว่าเอาแบบนี้คือบางทีเราบอกไม่ได้เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเขารู้ว่าควรจะใช้แบบไหนกับรถตัวเอง
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างที่สองครับอย่างคันนี้รถแข็งกระด้างนะครับ พอแข็งกระด้างปุ๊บช่างจันมีวิธีทำให้นิ่มนะครับเราก็จะมีสเต็ปของเรา
ครับ
แต่บางทีลูกค้าบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนั้นตามที่ผม อยากได้
ครับ
เราก็จัดให้
ครับ
นะครับแต่ถ้านอกเหนือจากที่ผมจัดอยากจะให้มันเป็น อีกแบบนึงสมมติว่าอยากจะให้ใส่กล่องโหลดดัดแหนบอะไรก็ว่าไป
ครับ
ตอนนั้นแล้วช่างจันจะชี้แจงว่าถ้าทำไปแล้วมันมีข้อเสียไหมมีข้อดีไหม
ครับ อ่า
ซึ่งเรามีประสบการณ์เราจะรู้เลยว่าทำไปแล้วข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร การทำงานเราต้องให้มีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
ใช่ถูกต้อง
ทำงานทุกงานนะครับข้อดีต้องได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้อเสีย สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่มีงานชิ้นไหนที่ทำแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างแม็กตัวเนี้ยแม็กตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแม็ก แม็กแท้ติดรถ
ครับ
จะบอกว่าแม็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ไม่ใช่เพราะแม็กตัวนี้คือแม็กคุณภาพ
อ่า
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีก สองเปอร์เซ็นต์หายไปไหน หายไปเพราะว่ามันเป็นแม็กที่ถอดจากรถไฟแดงมีการถอดเข้าถอดออกเขาเรียกว่ามันช้ำไปแล้ว สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่
<laughs> นี่แหละครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
อ่าเข้าใจ
ทีนี้มามาพูดถึงเรื่องยางเนาะยางเนี่ยถ้ามันวางเฉยๆเขาเรียกว่ายางใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่พอเราเอามาใส่ในแม็กปุ๊บมันต้องมีการงัด การบีบ พอในจังหวะที่เราบีบปุ๊บมันก็จะมีการช้ำไปแล้ว สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้เหล็กยางงัดมันลงไปในขอบแม็กขอบยาง
ครับ
มันก็จะสึกไปแล้ว สองเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่พอเราวิ่งได้สองวัน เราแกะยางออกในจังหวะเราแกะมันต้องมีการช้ำบ้างเล็กน้อย แล้วพอแกะยางออกมาขายเป็นยางมือสองราคามันก็จะกลายเป็น ราคาตก
มือสองมาอีกอ่าใช่
ใช่ นี่คือเรื่องจริงเลยแม้แต่รถป้ายแดงนะครับซื้อรถป้ายแดงมา วิ่งได้แค่สองวัน ถอดล้อป้ายแดงออกมาปุ๊บ ราคาหายไปตั้ง สามพัน สี่พัน
ใช่
บางเคสก็หายไป ห้าพัน บาทนี่คือเรื่องจริงเลยครับเพราะฉะนั้น สินค้าที่ดีคือสินค้าที่ มีรับประกัน อย่างล้อแม็กตัวนี้ครับผมรับประกันให้ห้าปี ถ้าใส่ไปแล้วมันรั่วตามดนะครับ แล้วก็สีลอกเกิดจาก มันมันหลุดร่อน ตรงนี้ห้าปีสบาย แล้วแม็กตัวนี้มันทนมากเพราะเป็นแม็กแท้
ครับ
ถ้าแม็กไม่ดีผมไม่กล้ารับประกันห้าปีหรอก
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่าช่างจันรับประกันให้ห้าปีนะถ้าเกิดว่ามันรั่วตามมดขึ้นมาช่างจันไม่ขาดทุนเหรอ เปอร์เซ็นต์แค่ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เปอร์เซ็นต์รั่วตามมดมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
น้อยมาก
ครับ
เห็นไหมครับเพราะมันมันดีตั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทีนี้เรามามองมุมกลับว่าล้อเก่าตัวนี้ล้อเก่าตัวนี้ นี่ล้อเก่าล้อเก่า ล้อเก่าตัวนี้ใช้มาสิบปีมันยังไม่เห็นรั่วเลย
อ่าใช่ ปี นี่ก็ของเดิมๆมัน
อันนี้ใช้มาสิบปีมันยังไม่รั่ว นะครับแล้วตัวที่ผมขายให้ สิบปีมันก็ไม่รั่ว บอกเลยว่ามันคุ้ม ในเมื่อสิบปีมันไม่รั่วแล้วช่างจันรับประกันไปแค่ห้าปีอ่ะ
ใช่
ชิวมากเลย อย่างที่บอกแหละครับ งานที่ดีมีคุณภาพเรารับประกันแต่ถ้าเป็นแม็กแบบนี้นะครับเราจะไม่มีประกัน
ครับ อ่า ใช่ใช่อ๋อ
ของที่ไม่มีประกันแสดงว่าของไม่ดีถูกต้องไหม
ใช่
มันก็ถูกแต่ว่า ถ้าเราใช้ให้มันเป็นมันก็คุ้ม
ครับ
ของที่มันไม่ดีของที่มันอ่อนเราก็อย่าใช้งานหนัก
ครับ
เราวิ่งแบบบ้านๆนะ
ครับ อ่า
หนึ่งห้ามตกหลุมสองห้ามกระแทกฟุตบาท
อ่า
นะครับสามห้ามใช้ความเร็วเกินร้อยยี่ร้อยสาม
ครับ
เพราะมันอันตราย
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัวนู้นนะครับสำหรับคนที่เน้นเรื่องความปลอดภัยวิ่งไปเลยร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า ตกหลุมโดนฟุตบาทอะไรไม่ต้องกลัว
ยางรุ่นนี้
แข็งแรงมาก
ยางวิ่งมันดังไหม
ตัวนี้ วิ่งประมาณ สามหมื่น โลแรกไม่ดังแต่ถ้าช่วงล่างเราเริ่มมีปัญหาหลวม
อ่า อืม
ลูกหมากหลวมกันโคลงหลวมโช้คหลวมโช้คเสื่อม มันก็จะกินยางเป็นบ้างๆ
อ๋อ
พอมันเริ่มกินยางปุ๊บมันจะเริ่มมีเสียงดัง
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงล่างเราแน่นโช้คเราแน่นยางมันไม่กิน วิ่งไปเถอะ
ไม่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 
สองปีสามปีมันก็ไม่ดัง
ไม่เป็นไรโอเคไม่ยางยางยางไอ้ยางดอกยางไม่ดังใช่ไหม
นะครับ ไม่ดังไม่ดังตัวนี้ลองขับแล้วไม่ดังครับ
โอเค เอาโอเค
แต่แต่ที่จะบอกว่าที่มันดังมันดังเกิดจากว่าช่วงล่างของลูกค้าเสื่อม
อ่าอ่านั้นมันยางบวมอะไรก็ว่าไป
อ่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยบวม
อ่า
ที่มันเสื่อมคืออย่างตัวนี้เหมือนกันเลยยาง ยางยี่ห้อนี้เลยนี่นี่ยี่ห้อนี้นี่ยกตัวอย่าง ตรงนี้กินตรงนี้ไม่กินกินไม่กินกินไม่กินอันนี้เขาเรียกว่าเกิดจากช่วงล่าง
เป็นบ้างๆไง
เป็นบ้างๆแล้วเวลาวิ่งลมมันเข้า แล้วมันเกิดเสียงหอน
ครับ
พอเกิดเสียงหอนปุ๊บวิธีแก้คือเปลี่ยนยางใหม่
ครับ
แต่ต้นเหตุคือช่วงล่างหลวมโช้คเสื่อม แค่นั้นเองครับ อันนี้ก็ลายเดียวกันเลยเห็นไหม
อืม
อ่าลายเดียวกันเลย มาดูเนี่ยสภาพเขาใช้มากี่เดือนแล้วเนี่ย ครับ นี่ลายเดียวกันเลย นี่ยาง Bridgestone อันนี้ก็เริ่มกินยางแล้วเป็นบ้างๆแล้วเนี่ย เนี่ยมือลูบดูรู้เลย เริ่มกินยางแล้ว
กินยางมันไม่กิน
ไม่กินครับ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มกินแล้ว
อ่า
เดี๋ยวต่อไปวิ่งก็จะดังเป็นบ้างๆหอน แต่ของเราไม่มีบ้างเลย
ไม่มีไงไม่ไม่กินได้ยางช่วงล่างดี
ไม่มี อ่าดีมากดีมาก
อ่า
นะยางยางเก่าชุดนี้
อันนี้ก็หลายปีแล้วห้าปีแล้ว
บอกเลยว่าใช้งานแล้วดีมาก
ครับ
ต่อให้ใส่ยางนี้ไปปุ๊บก็ดีเนื่องจากว่ามันไม่กินยาง
ครับ
นะครับเราก็แค่เปลี่ยนผ้าเบรกจบเลย
โอเค
มาที่นี่อยากรู้อะไรถามช่างจันได้เลยนะครับ
ครับ โอเคขอบคุณมาก
ถามได้เลย
ถึงมาที่นี่ไงถึงมาที่นี่ถึงมาไง
ครับแล้วก็คันนี้ก็ สับยางถ่วงล้อเนาะ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ อ่ายังไงก็ฝาก เอฟ ซี หน่อยนะนี่หน้าร้านครับบรรยากาศหน้าร้านนี่ครับวันธรรมดาลูกค้าไม่เยอะครับวันธรรมดา นะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีที่จอดเลยครับใครที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างเนาะใครอยากจะทำช่วงล่างก็มาวันเสาร์อาทิตย์นะครับเออไม่ใช่มาวันธรรมดา นะครับ นี่ครับหน้าร้านครับ ตอนนี้ก็มีรถอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันนะครับ ห้าคันแล้วก็ทำสบายๆครับ รถห้าคันกับช่างสามสิบคนนะครับ บอกเลยว่าทำกันแบบไม่เหนื่อยแน่นอนครับ